ปกติเวลามีคนที่เราไม่รู้จักมาบ้านเราเราเปิดประตูให้เขาไหม ไม่เปิดเช่นกันเทพเทวดาเหมือนกันฮะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจำไว้เลยทุก ๆ ที่เวลาเราเข้าไปเนี่ยเราต้องบอกเจ้าที่เทวดานังต้องบอกเทวดาก่อนเสมอเขามีนายประตูเขามีธรรมเนียมคุณขางั้นหลายครั้งที่เราเดินเข้าไปเราไม่ได้บอกเจ้าที่เทวดาให้เปิดประตูหรือเปิดทางเนี่ยเราเข้าไม่ได้นะดังนั้นทริปนี้เนี่ยในทุกๆ จุดเนี่ยเราจะบอกเจ้าที่เทวดานังหาให้เปิดทางให้เราได้กราบสักการะขอพรนะคะ คนโบราณสมัยก่อนในการขอพรเขาไม่ใช้เสียงพูดนะ เขาใช้สัญลักษณ์ในการขอพร คุณเห็นที่ทิเบตหรือบางที่ไหมเวลาเขาไหว้เขาทำมือแบบนี้ เพื่อที่จะขอรับพรต่างๆ ดังนั้นเนี่ยในสมัยย้อนกลับไปของคนโบราณเนี่ยในตามตำราของจีนหรือที่เราศึกษามาเนี่ยฮะเขาจะใช้สัญลักษณ์ในการขอพร เช่น บางคนใช้สีเสื้อในการใส่เขาบอกสีแดงเนี่ยจะเสริมขอเรื่องเสน่ห์และความรักนะคะ ถ้าเกิดสีเหลืองเนี่ยสีเหลืองหรือสีส้มเนี่ยจะได้อะไรมาแบบฟลุกๆคือขอเรื่องโชคลาภ สีม่วงคือดึงดูดทรัพย์ สีน้ำเงินคือสีเรียกทรัพย์ ดังนั้นเนี่ยทุกสีสมัยก่อนก็ใช้วิธีการใช้สัญลักษณ์ในการไปขอพร
ท่านผู้ชมเจ้าขาใครอยากรู้เรื่องดวง ใครอยากรู้เรื่องฮวงจุ้ย ใครอยากรู้เรื่องลายเซ็นและตัวเลขค่ะ ทุกศาสตร์ที่คุณอยากรู้คุณสามารถกดด้านล่างได้เลยค่ะ
เป็นหนึ่ง